ลองจินตนาการว่าความมั่งคั่งคือสายน้ำที่พร้อมจะไหลเข้าหาคุณเสมอ แต่ทุกความกังวลของคุณ คือการสร้างเขื่อนที่มองไม่เห็นขึ้นมาขวางกั้นมันเอาไว้ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีทลายเขื่อนนี้ลง เพื่อเปิดทางให้ความอุดมสมบูรณ์ ได้ไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างอิสระและง่ายดายนั่นเอง ซึ่งเขื่อนที่มองไม่เห็นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากอิฐหรือปูน แต่มันถูกสร้างขึ้นจากความรู้สึกและความคิดของเราเอง ทุกครั้งที่เรากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในสิ้นเดือน นั่นคืออิฐก้อนแรกที่ถูกวางลงไป ทุกครั้งที่เราเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น นั่นคือการเทปูนและฉาบให้หนาขึ้น และทุกครั้งที่เรากดดันตัวเองว่าต้องรวยให้ได้เร็วที่สุด นั่นคือการตอกเสาเข็ม ให้เขื่อนนี้แข็งแกร่งจนยากที่จะทำลาย คุณอาจไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขื่อนแห่งนี้กำลังสูงขึ้นทุกๆวัน มันกักกั้นสายธารแห่งโอกาสและความเป็นไปได้เอาไว้ จนชีวิตของคุณกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ที่ต้องคอยวิ่งวุ่นเพื่อหาน้ำเพียงน้อยนิด มาประทังชีวิตในปัจจุบัน คำถามคือ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ ทุกอย่างกลับยิ่งยากขึ้นทุกที คำตอบอยู่ในกฎแห่งการรักษาสมดุลของจักรวาล และกฎข้อนี้ทรงพลังและเป็นจริงเสมอ มันเหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วงที่ดึงให้ทุกอย่างตกลงสู่พื้น ปรมาจารย์ด้านการรับรู้ความเป็นจริงท่านหนึ่ง ชื่อวาดิม ซีแลนด์ ได้อธิบายปรากฏการณ์นี้เอาไว้ว่า มันคือการสร้างศักยภาพส่วนเกิน พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การที่เราให้คุณค่าและความสำคัญกับอะไรบางอย่างมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ หรือความกลัวที่จะสูญเสีย จิตของเราจะส่งพลังงานที่บีบอัด และตึงเครียดอย่างมหาศาลออกไป เมื่อคุณสร้างแรงบีบอัดนี้ขึ้นมา จักรวาลซึ่งมีหน้าที่รักษาสมดุลของทุกสรรพสิ่ง ก็จะส่งพลังงานอีกด้านหนึ่งเข้ามา เพื่อคลายแรงบีบอัดนั้นโดยอัตโนมัติ และพลังงานที่ส่งมาเพื่อปรับสมดุลนี้เอง ที่ปรากฏในชีวิตจริงของเราในรูปแบบของอุปสรรคปัญหาและความผิดหวัง ดังนั้นจักรวาลไม่ได้กำลังต่อต้านคุณ หรือกลั่นแกล้งคุณเลยแม้แต่น้อย เขาเพียงแค่กำลังตอบสนองต่อแรงบีบอัดที่คุณส่งออกไปก็เท่านั้น เหมือนกับเวลาที่คุณกดลูกบอลลงไปในน้ำ ยิ่งคุณออกแรงกดมากเท่าไหร่ น้ำก็จะยิ่งออกแรงดันลูกบอลกลับขึ้นมามากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นศัตรูที่แท้จริงที่ขวางกั้นความมั่งคั่งของคุณ มันจึงไม่ใช่โชคชะตาหรือสภาวะเศรษฐกิจ แต่มันคือแรงต้านทานที่มองไม่เห็น ซึ่งจริงๆแล้ว คุณสร้างขึ้นมาเองจากความตึงเครียดภายใน ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจกฎข้อนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว หนทางสู่ความไหลลื่นทางการเงินก็จะปรากฏขึ้นมาตรงหน้าให้เราได้ หนทางนั้นไม่ใช่การสร้างเขื่อนให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้นหรือทำงานหนักขึ้น แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะหยุดและทลายเขื่อนที่ขวางกั้นนั้นลงไป เพื่อเปิดทางให้สายน้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ ได้ไหลเข้ามาอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเอง คำถามถัดไปก็คือ แล้วเราจะทลายเขื่อนที่มองไม่เห็นนี้ลงไปได้อย่างไร คำตอบอาจจะสวนทางกับความเชื่อที่เราถูกสอนมาทั้งชีวิต เพราะคำตอบไม่ใช่การออกแรงมากขึ้น แต่คือการเรียนรู้ที่จะหยุดออกแรง นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่เรียกว่า กฎแห่งความว่าง ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงความว่าง อย่าเพิ่งนึกถึงความว่างเปล่าที่โดดเดี่ยวหรือน่ากลัว แต่มันคือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในใจของคุณ มันคือพื้นที่ที่คุณเว้นว่างเอาไว้ให้จักรวาลได้ทำงานอย่างเต็มที่ มันคือการประกาศอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังว่า ฉันเชื่อใจเธอ ฉันขอยกเลิกความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับสิ่งที่เธอจัดสรรมาให้ หัวใจของการสร้างพื้นที่ว่างนี้ก็คือ การลดระดับความสำคัญของเงินลงไป ดังนั้นโปรดเข้าใจให้ถูกต้องว่า การลดระดับความสำคัญ มันไม่ใช่การไม่ใส่ใจ ไม่ใช่การเลิกปรารถนาความมั่งคั่ง หรือการปล่อยปละละเลยชีวิต แต่เป็นการถอดถอนอารมณ์ที่รุนแรง และตึงเครียดออกจากเป้าหมายนั้น ลองเปลี่ยนประโยคในหัวของคุณดู จากเดิมที่เคยคิดว่า ฉันต้องมีเงินก้อนนี้ให้ได้ ไม่อย่างนั้นชีวิตฉันจะแย่ ลองเปลี่ยนมันให้เบาลง เป็นการคิดว่ามันคงจะดีมากๆเลย ถ้ามีเงินก้อนนี้เข้ามาในชีวิต ลองสัมผัสถึงพลังงานที่แตกต่างกันดู ประโยคแรกนั้น มันเต็มไปด้วยแรงบีบอัดและความกลัว มันเป็นการสร้างเขื่อน ส่วนประโยคที่สองเต็มไปด้วยความเบาสบายและความเป็นไปได้ มันเป็นการเปิดประตู ให้ลองนึกภาพชาวสวนผู้มีปัญญา เขาไม่ได้ไปยืนตะโกนสั่งให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมาเร็วๆ เขาไม่ได้เอามือไปขุดดินเพื่อดูว่ารากมันงอกหรือยัง เพราะเขารู้ว่าการกระทำเหล่านั้นมีแต่จะทำลายเมล็ดพันธุ์ หน้าที่ของเขาคือการเตรียมดินให้ดี รดน้ำให้พอเหมาะและกำจัดวัชพืช แล้วปล่อยให้ธรรมชาติและแสงแดดทำหน้าที่ของมันอย่างสงบ ดังนั้นจิตใจที่สงบและเป็นกลางของคุณ ก็คือผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด เมื่อคุณเลิกเอาความคาดหวังและความกังวลไปบีบคั้น ก็เท่ากับคุณได้เตรียมดินที่ดีที่สุดเอาไว้แล้ว จากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่เชื่อมั่นในกระบวนการ และปล่อยให้สายธารแห่งความมั่งคั่ง ได้ไหลเข้ามาเติมเต็มพื้นที่ว่างนั้นด้วยตัวของมันเอง แต่คุณอาจจะคิดว่า การพูดถึงทฤษฎีนั้นสวยงามเสมอ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องนำไปใช้จริง เราจะสร้างสภาวะแห่งความว่าง และลดระดับความสำคัญลงได้อย่างไร ในขณะที่บิลค่าใช้จ่ายต่างๆ มันยังคงส่งมาถึงบ้านทุกเดือน ใครจะไปวางลงได้ ดังนั้นเราจะบอกถึงวิธีการที่ใช้ได้จริงๆ คือวิธีฝึกฝนที่จับต้องได้ ซึ่งมี3วิธีด้วยกัน ที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่เงินรักเงินอยากวิ่งเข้าหา วิธีแรกคือ ใช้เทคนิคแล้วยังไงต่อ ทุกครั้งที่ความคิดกังวลเรื่องเงินผุดขึ้นมาในหัวของคุณ เช่นถ้าเดือนนี้หาเงินไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านจะทำยังไง แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำ ให้ถามตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เป็นกลางว่า แล้วยังไงต่อ เพราะคำถามนี้จะบังคับให้สมองของคุณนั้น เปลี่ยนจากการวนเวียนในปัญหา ไปสู่การมองหาทางออกที่เป็นไปได้ เช่นฉันก็อาจจะโทรไปคุยกับเจ้าของบ้านเพื่อขอผ่อนผันไง หรือฉันอาจจะลองหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆจากงานอดิเรกดู ดังนั้นเมื่อคุณมองเห็นทางออก ไม่ว่าจะเป็นทางออกเล็กๆน้อยๆก็ตาม ความรู้สึกคอขาดบาดตายก็จะหายไปทันที กับความสำคัญของปัญหาจะลดลง และเขื่อนแห่งความกลัวก็จะเริ่มมีรอยร้าว ถัดไปวิธีที่2คือ การฝึกความรู้สึกมีแล้วผ่านสิ่งที่มีอยู่จริง หลายคนพยายามจะรู้สึกว่าตัวเองมีเงินล้าน ทั้งที่ในใจลึกๆไม่เคยเชื่อเลย ทำไปก็เหมือนหลอกตัวเองคุณอาจจะไม่อิน นั่นคือการสร้างแรงต้านที่รุนแรงขึ้นไปอีก ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องคือ ให้เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมีแล้วจริงๆในวินาทีนี้ ลองรู้สึกขอบคุณอากาศที่คุณมีหายใจอย่างเต็มปอด ขอบคุณรสสัมผัสการดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟในแก้วตรงหน้า ซึมซับความรู้สึกเบาสบายของเตียงนอนนุ่มๆที่คุณได้พักผ่อน ซึ่งพลังงานแห่งความมีอยู่แล้ว และความพึงพอใจจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะเริ่มปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ในตัวคุณ เปลี่ยนจากคลื่นแห่งความขาดแคลน ไปสู่คลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อคลื่นของคุณเปลี่ยนไป คุณก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน เข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัตินั่นเอง ถัดไปวิธีที่3คือ เปลี่ยนการลงมือทำแบบผลักไส เป็นการลงมือทำแบบเชื้อเชิญแทน เพราะการลงมือทำนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้องเป็นการลงมือทำที่มาจากพลังงานที่ถูกต้องเท่านั้น ดังนั้นก่อนจะเริ่มทำงานในแต่ละวัน ลองนั่งนิ่งๆสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า สำหรับวันนี้ มีอะไรบ้างที่ฉันทำแล้วจะรู้สึกดีหรือรู้สึกสนุกและรู้สึกเบาสบาย แทนที่จะคิดว่าฉันต้องโทรหาลูกค้า10 คนให้ได้ ซึ่งเต็มไปด้วยแรงกดดัน ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันจะลองโทรหาลูกค้า คนที่เคยคุยกันแล้วถูกคอดีกว่า เพราะการลงมือทำที่มาจากความรู้สึกดี และความเบาสบายนั้นมันจะไม่สร้างแรงต้านเลย แต่มันจะกลายเป็นการส่งคลื่นเชิญชวนอย่างอ่อนโยน ให้จักรวาลและโอกาสดีๆ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วม หรืออยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ และเมื่อคุณเริ่มนำ3วิธีนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องแล้ว คุณก็จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ ชีวิตที่เคยหนักอึ้งและเต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรนนั้น จะค่อยๆกลายเป็นชีวิตที่เบาสบายและไหลลื่นขึ้น คุณจะเลิกเป็นทาสของความกังวล และกลายเป็นนายของความเป็นจริง คุณจะไม่ได้นั่งรอเงินอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร แต่คุณจะกลายเป็นคนที่ไหลไปกับกระแสธารแห่งโอกาสและความมั่งคั่ง ไอเดียดีๆจะผุดขึ้นมาในหัว ตอนที่คุณกำลังเพลิดเพลินกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คนที่ใช่จะเดินเข้ามาเสนอโปรเจกต์ดีๆให้ ในวันที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไร เงินจะเข้ามาจากช่องทางที่คุณนั้นไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ เพราะคุณได้หยุดขวางทางจักรวาลแล้ว คุณได้กลายเป็นพื้นที่ว่างที่พร้อมให้ความมหัศจรรย์เข้ามาเติมเต็มนั่นเอง ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องราวที่เราได้คุยกันทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ข้อแรกเลย แรงต้านทางการเงินที่ใหญ่ที่สุด มันเกิดจากความตึงเครียดและความกังวลในใจเราเอง กำแพงมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ ข้อที่2และวิธีที่จะทลายแรงต้านนั้นได้ ก็คือการสร้างพื้นที่ว่างใหม่ ด้วยการลดระดับความสำคัญของเป้าหมายลง และข้อสุดท้าย การลงมือทำที่มาจากความรู้สึกดีและเบาสบาย คือการส่งคลื่นเชิญชวนให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามาได้นั่นเอง และจำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ได้ต้องการหยาดเหงื่อและความเครียดของคุณเลย จริงๆแล้วความมั่งคั่งมันต้องการความสงบของคุณ ให้คุณจงเป็นความสงบนั้น เป็นพื้นที่ว่างนั้น แล้วเฝ้าดูอย่างสบายๆที่ว่าจักรวาลจะเคลื่อนย้ายทุกสรรพสิ่ง เพื่อส่งมอบความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดมาให้ถึงมือคุณนั่นเอง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ลองพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์หน่อยว่า หลังจากฟังคลิปนี้จบอะไรคือสิ่งที่คุณนั้น อยากปล่อยมันให้เบาสบายมากยิ่งขึ้น เพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายดายขึ้นนั่นเอง คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย และสุดท้ายนี้ เราขอให้ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณนั้นเบาสบาย และขอให้จักรวาลได้จัดสรรทุกความอุดมสมบูรณ์ จัดสรรมาให้คุณอย่างง่ายดายที่สุด ในวิธีที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ด้วยรักและปรารถนาดีเสมอมา จากจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ สวัสดีค่ะ